น้องคนล่าหนูครับ ทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมพาพี่พน้องมา ดักหนูหมายนี่ไม่ต้องบอกนะครับว่าหมายอยู่ไส นี่ครับผม <laughs> นะครับผมคนล่าหนูมันนี่ก็ สี่โมงกว่าสี่ห้าโมงเนาะ ก็สิว่าพาพี่พน้องมาดักหนูครับผม เพื่อนๆพี่วัยรุ่นทั้งหลายครับผมมาดักหนูกันวันนี้หมายนี่เป็นหมาย นี่ครับ เด็ดอยู่พี่น้อง เจอหมายเด็ดๆเอ่อเจอหมายงามๆสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับได้อพี่น้องมือ คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผม มาพี่น้องเบิ่งหมายกันครับบ่ต้องการเสียเวลาเป็นสิครับ อย่าขนล้วนๆนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง มันมาอีกแล้ว คือบ่เห็นเหรอพี่น้อง โอเคครับพี่น้องนี่ครับ ใส่พี่น้องเบิ้งหมายของคนล่าหนูครับมื้อนี้ พี่น้องเบิ้งครับ นี่นี่นี่ พี่น้องเบิ้งขี่มันเด้อ ห้อยกัดเมื่อคืนนี่ครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ขี่มัน มันแทะเลยครับนี่นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ เจอไม้เป็นนี่พี่น้องว่าจังไดครับนี่ นี่ครับ ห้อยมันกินเมื่อคืนนี่ครับผมขี่ใส่พร้อม นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมพี่น้อง ขี่ได้พร้อมนะครับนี่มันธรรมดาครับ นี่ครับ เอาละครับพี่น้องคนพี่น้องสิว่างกลับไปนี่ครับนี่ นี่สิหันหนาวไปนี่เลยครับ มันมานี่มันก็ต้องมานี่แหละครับ ผมนี่ครับ สิใส่ไปหุ่นแล้วครับ ผม คนเราใส่มาลายแล้วครับมือนี้เอากลับมาสามสิบหลังได้พี่น้องเด้อถ้าก็ใส่เบิดเท่าไหร่แค่นั้นน่ะ เอาไปสุดป้าพุ่นครับก็สิโค้งกลับมาครับผมนี่ โค้งกลับมานี่ครับ ผม ฟังพุ่นเป็นป้านสร้างอยู่ฟังพุ่นครับผมฟังต้นไม้พุ่นนะครับเป็นป้านสร้างอยู่พุ่น นะครับวันนี้ให้เบิ่งกันครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับสิมีหนูบ่ สิมีโตถือบ่นะครับเนาะ เอาละครับผมคนละหนูขออนุญาตใส่กลับก่อนนะครับเราก็เจอกัน นะครับขันมายามกันสิมายามสองทุ่มขันบ่มีสองทุ่มก็คือตอนเช้าเลยเด้อครับ พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจคนละหนูนะครับผม <laughs> เมื่อยขนาดใบลงคลิปสาสี่หาเมื่อ แย่เลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ นี่ก็ใส่กลับแล้วเด้อครับ คนละหนูกับ พานสร้างของเฮาครับพี่น้อง นี่ครับ เอาใส่เนี่ย เล่นกลางรถไฟเลยดักรถไฟจากอันนึง
ได้แน่เลย
อืม แต่เป็นกำลังตกดินครับพี่น้อง พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับ วันนี้ก็ได้เวลานะครับยามมื้อเช้าคนล่าหนูสิพา พี่ๆเพื่อนๆมาเก็บกลับกันเนาะครับเนาะ เก็บกลับเก็บหนูครับผมเช้านี้สิเป็นจังได สิมีความหมานบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ไปลุ้นน้ำกันเลยครับผม นี่ครับผมใส่ไว้นี่เบิ่งครับพี่น้องมีตัวบ่เนาะ กลับคืออยู่ซื่อพี่น้องฮะ บ่แม่นพี่น้อง โอ้มีตัวอยู่ครับผมนี่ โอ้ย หนูใหญ่หนูน้อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ยหนูน้อยครับนี่อืม นี่ครับ ก็โลเลยสูตรสูตรหนึ่ง เจอชุดใต้นิ่มนี่ครับผม หนูกำลังตัวงามครับพี่น้องดูกรอบๆเลยนี่ นุ่มถุงกุล่ามากได้นี่ <laughs> นี่ครับผมนี่ครับกิไตนิ่มครับผม อืม ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม ใส่ไว้ใกล้กันนี่แหละครับเนี่ยไม่ไกลกัน ไปทำกันครับ นี่ครับผมใส่ไว้ใกล้กันไปเบิ้งน้ำกันแล้วครับ อืม ไปแล้ว กล่องสั่นเนี่ยนะครับเด้อคนลงคนละหนูเอามือจับเอา เอาพี่น้องหลังนี้ก็มีตัวครับนี่ เอาอีกแล้วโอ้มดมดอือหือนี่ ตัวซ้ำกันเลยครับผมโอ้ย เอ้ย โอ้ยหมดนะพี่น้อง อืมอืมตัวซ้ำกันเลยครับ โอ้โห อืม หมดครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ก็ขี้ไต้นี่เหมือนกันครับผม สูตรเข้มข้นครับนี่ไม่ขี่มันมึงเหรอ ขี่บางใหญ่ตัวหน่อย <laughs> ครับผม ไป ไปหลังต่อไปครับโอ้ไปทั้งหุ่น อีกสี่ห้าหลังครับผมแล้วก็ ไปทั้งหุ่นอีกครับผมสิบกว่าหลังครับผมมือนี้ ใส่กลับไปประมาณ ยี่สิบหลังได้ป่ะครับ ไปครับพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับ ลองเฝ้าหลายหลังพี่น้องเฝ้ามาสามหลังแล้วครับผม หลังนี้ ข้าวโพดกระเด็นพี่ เพื่อนๆ ข้าวโพดกระเด็นครับมีตัวบ่เนาะโอ้โหมีตัวครับผมอืมนี่ ข้าวโพดหวานนี่เฮาครับนี่ครับ ข้าวโพดหวานกระเด็นมาพี่เลย <laughs> มีตัวครับผมนี่เดี๋ยวตัวให้พี่น้องเบิ่งได้อนี่เห็นไหมครับ โอ้โหนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ใส่เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่บ่นี่ เห็นแต่หัวคนละหนูก็ได้ โอ้โห ตัวงามเลยครับนี่ สีนะเออสีครับนี่ นี่ครับใครแน่แบบนี้ อืม ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ อีกสองหลังครับพี่น้องกับเบิดละ หมายสองนี่ โอ้ซื่อๆอยู่ครับหลังท้ายไป โอ้ยซื่ออยู่ โอ้ยกัดหยาว่าบ่ขอมาครับ พี่น้องติดตามหลังต่อไปครับนะ ขอหลังสามไอ้หมายสามแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับหมายสามเขาสิหมานบ่ครับผม โอ้ยเขาก็หลอกแรงครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับผม ไปครับผมลุ้นหมายสามน้ำกันครับผมหลังแรกน้ำกันเลยครับ นี่ครับน้องหมายสาม หลังแรกเขา โอ้ยซื่อๆอยู่ครับผม ซื่อๆอยู่คือบ่มาเนาะห้อยกัดหญ้าครับผม อุตส่าห์วางไว้ทั้งพี่ มันมันขวดหญ้าหากใหม่พี่น้อง มันกินทำไมมันกัดหญ้าทั้งหมดครับเขียวๆลงมาหาเฮาครับ มาหลังต่อไปครับ ที่สองครับ อืมเขียวเลยครับ โอ้โหหลังที่สองมีตัวครับผมเอ้ามันตายพี่น้อง มันตาย นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง มันตายครับโคตรหวานครับเอ้าสุดท้ายหลุดมาได้กับว่าได้ โอ้ย มันตายพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับนี่หนูคั่วตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ เอาไป ขอจัดเคลียร์หนูกันนะพี่น้องเด้อ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมไปพี่น้องหลังต่อไปครับผม มาแล้วครับหมายแรกไปหมายสามตัวแรกครับครับไปต่อไปครับ ลองลุ้นน้ำก่อนยาวๆครับมือนี้ ห้องหนึ่งกับตายแลนตัวใหญ่ครับพี่น้อง พี่น้อง ไปกับไม้ผมคือสั้นๆโอ้ยกระต่ายว่าจะกระต่ายแลน ฮะ อีหยังนี่ โอ้ย พี่น้อง ฮะ อุ้ยนี่ครับ มันลั่นพี่น้องนี่ผมใต้ขี่กองไงหมู่บ้านนี่ครับ อืมหนูยังนอนบัด โอ้ยลูกหนู ทับขามันพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง ไปขอจัดเก็บหนูนะครับนะ ครับไม้สองได้สองตัวเลยพี่น้อง ไปเบิ่งไม้ต่อไปครับผม เป็นยังไงเนาะ คือเป็นมั่วๆเนาะกล้องผม ไม้สอง ไม้สามได้สองตัวแล้ว เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง ปึ๊บ หึก็โคตรกระเด็นครับผมพี่น้อง เพื่อนๆเออเฮ้ย ตัวนี่ครับตัวใหญ่มันอยู่นี่ครับผมนี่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  มาบัดนี้ เห็นว่าขี่ปนกันอยู่หัน พี่น้องเอ้ย นี่ครับเห็นบ่ครับเนี่ย นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ครับมาแล้วครับข้าวโพดหวานนะครับนี่ นี่ครับข้าวโพดหวานกระเด็นผลให้บ่ครับ นี่ ผมห้อยมันมาเนี่ยผมใส่ไปนี่เลย มันกัดเอ้ยมันดันกันมา แย่ตะพืชครับผมพี่น้องโอ้โหทำโอ้ยหนูแม่ครับผม โอ้ยหนูมีลูกด้วยนี่พุ่นนะ โอ้ยวันนี้ยังมีลูกอยู่เนาะ โอ้ผลแล้วครับลูกใหญ่เข้ามาแล้วครับผมมือนี้ พอใหญ่สักทีหนึ่ง โอ้ยผล ไปครับผมหลังต่อไปครับพี่น้อง ต่อไปครับผม ทั้งหน้ามันเป็นไงวะอีกสามสี่หลังห้าหลังครับผมมาลุ้นกันครับ แล้วครับพี่น้องหลังนี่มีตัวบ่ครับเนี่ย พอมันใส่อยู่หมองขวยมันออกมาแล้ว โอ้ยซื่อๆอยู่ครับผม โอ้ยซื่อๆอยู่มันไปทางไหนเนาะ มันออกมานี่ครับ มันออกมานี่ ขี่มันเก่าแน่นึงตัวนี้ บ่เป็นหยังครับรุ่นหลังไม้ครับผม นะครับรุ่นหลังนี้ต่อไปครับผมนี่ พี่น้องเบิ่งดูน่ะปุ่น ให้มันมากินเห็นปะ ขี่กอนกึ่มอยู่ขี่ไม่ไหมอยู่ครับผม หึ พี่น้อง เป็นอย่างน้อยบัดนี้ โอ้ยคือเป็นสิเนาะ โอ้ย หนูน้อยบัดนี้บัดถึกถึกหนูน้อยพี่น้องเอ้ยอย่างวะนี่ครับหนูน้อยมากิน เสื้อขี้ไตนิ่มนะครับเนี่ยนี่เห็นปะครับ อืม อืมถือว่าถือตัวน้อยเอา ตัวใหญ่ไปใส่หมดเจาะอีกต่างหาก โอ้ยหมดเจาะ เนาะ โอ้ตัวใหญ่ไปใส่ถึกหลังพ้นบ่ตัวใหญ่ ไปน้องรุ่นนับมันครับ เรื่องเบิ่งตัวนี้เลือดสาดเลยครับผม โอ้ เลือดสาดมันตีจังไหนครับพี่น้องเบิ่ง ครับผม ให้มันหมุนมาพี่ครับ ให้มันหมุนมาพี่ครับผม นี่ ใส่หมุนมาพี่ครับ หมุนมาพี่ครับนี่ห้อยเลือดมันมาพี่ครับ เนี่ย ห้อยเลือดมาพี่ครับ ไปทางไหนเนาะบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวหาหนูได้พี่น้องเด้อ ไปทางไหนเนาะบัดนี้ สงสัยสิลงเขือไปแล้วบ่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ขี่มันดิ้นมาพี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ ดิ้น นี่ นี่ห้อยเลือดมันมานี่ครับ นี่เห็นไหมพี่น้อง ห้อยเลือดมันมาทางนี้ หายไปเลยครับ อืม ตาย อืมหายไปครับพี่น้องทิมเลยตัวนี้ เสียดายเด้เนาะ สวัสดียังเป็นนักไก่เด้อครับพี่น้องครับผมพี่ๆเพื่อน วัยรุ่นทั้งหลายครับวัยรุ่นวัยเด้อ <laughs> นะครับผมนี่ครับผลงานของคนล่าหนูเสาร์นี้ครับผม นะครับ ก็มีไอ้นี่มันเป็นหมุนจังคือเป็นขี้ตมอ่ะ พริกเปียวโอ้ถือหะไอ้นี่มาเนาะ น้ำหมอกมานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวครับผมทั้งหมด ทั้งหนูน้อยๆนี่แน่ครับผมสิบสองตัว <laughs> นี่เป็นไหนเป็นตาอยู่สองตัวนี่ครับพี่น้องนี่นะครับ อ่า ครับผมเช้านี้ก็คนล่าหนูก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องอยู่เด้อครับโอ้สิบสองตัวน้อยๆครับผม รุ่นกระดูกกรอบๆนะครับ มีหนูท้องขาวสี่ตัวครับ รุ่นน้อยๆสี่ สองสี่หกหกตัวครับผม อ่า ตัวแยมงามที่ได้ถอนขนนี่สิบสองเอ่อสองตัวครับผม รวมกันเบิดแหละสิบสองตัวครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับเช้านี้โอ้วันหนึ่งคือตายแลนตัวตัวบางใหญ่หนึง นะครับจะได้บอกพันใบได้พันใบใส่ละ <laughs> โอเคครับผมพี่น้องสำหรับเช้านี้กับคนล่าหนูก็ ฝากช่องน้อยๆคนล่าหนูนำเด้อครับผมบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าแล้วครับผม นะครับได้ลงมาใหม่นี่ผมจะได้ลงมาสามคลิปนี่ครับนี่คลิปที่สามได้พี่น้องก็ติดตามเป็นกำลังใจ ให้คนล่าหนูนำเด้อครับเด้อจังได๋ก็ กล้องอาจสั่นแน่เนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่า คนล่าหนูก็ใส่มือถือจับเอานะครับมือถือเก่าๆเคียงหนึ่งครับผม ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับผม <laughs> จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งให้นำแน่ก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆคนล่าหนูเนาะ ม่วนแน่บ่ม่วนแน่ครับผมตามอัตภาพ นะครับผมยังบ่เก่งปานใดก็สิเฮ็ดพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมปรับปรุงไปเรื่อยนะครับเด้อ พี่น้องอยากให้เป็นไดก็คอมเมนต์มาบอกมากล่าวได้นะครับเด้อครับติชมได้ครับผม นะครับขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ครับผมแล้วครับเช้านี้คนล่าหนูก็สิไปหาหมายใหม่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวมึงจะไปได้ข่าวว่า เพิ่นจะให้พาไปวัดเขาแก้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ นะครับผม อ่า วันหนึ่งเพิ่นได้ถือเจ็ดสามมาเด้อครับ แปดใบครับพี่น้อง ไปไหว้ปู่นะครับไปไหว้ปู่ดี ถือแล้วจะไปเงินไปถวายปู่ครับผม เอาครับผมเช้านี้คนล่าหนูกับลาพี่แล้วเนาะนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเทปหน้านะครับผมสวัสดีครับ